ไอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดไข่เลี้ยงกันใส่ได้เลยโอ้อันแม่นจุ๋มนี่บ่อย่างงามเลย
อืม
ปล่อยไว้ให้มันจุ๋มนะ
อืมไว้บ่ได้ดอกครับ เดี๋ยวคนก็มาแล้วแปด
อืม เปียดไข่ครับพี่น้อง
ไว้บ่ได้ดอกค่ะพี่น้องเอ้ย
มาพบกับช่องบ่าวสารคามเมื่อเก่าครับพี่น้องทีมงานเก่าครับสามสิงห์
<laughs> ดอกนี้
เห็ดระโงกแห้ง บ่ค่อยใหญ่ดอก
ถมดินไว้
เห็ด เห็ดพื้นที่ราบสูง บ่คือเห็ดภูเขา แต่ว่าความแซ่บนี่เป็นที่หนึ่ง
แต่มันมันแซ่บ
พ้อปลาหนึ่งครับสิบดอก โอ้ฮอดมื้อเช้าเด้อเนาะจุ๋ม
อืมใหญ่สากลากงามบัดนี้
ขึ้นพอดี
เขาอยู่บ่ได้มามีหมู่
ต้องมาจากตีสาม
บ่มีหมู่มา
มีพอดี โอ้พี่น้องครับ ให้ตายสิ กิโลละดอกจริงๆ เดินจนขาลากโอ้โห โอ้แม่สาวน้อย โอ้ย่างจนขาลากก็อยู่พอแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือเป็นเมื่อยๆแท้ เสียงอึ่งดู จับอึ่งดีกว่าเนาะ พี่น้องครับพี่น้อง ว่ามันไข่เห็ดระโงกขาวเด้อนี่ แม่นแท้นี่ ไข่เห็ดระโงกขาวแท้นี่ มาแกะเบิ่งกัน แม่นอีหลี ผมเบิ่ง อืมแม่นอีหลีครับไข่เห็ดระโงกขาว โอ้มันมัน พอได้ขึ้นกระตาบ่เนาะมื้อนี้ ว่าแต่ใบไม้บ่แม่น เมื่อวานนี่ได้ดอกน้อยอยู่นี่ดอกหนึ่ง มื้อนี้มาเห็นอยู่ข้างพี่ มันมักหกหกกับมักเป็นเปลี่ยน
ให้ตาเถิดอยู่กับไอ้ภู
อืม ปลาเถิดไปขายเลขนะ
อืมโอ้เสียดาย
พี่น้องครับเบิ่งดู
เฮามาสองคนได้เขาขึ้นทางไหนเห็นหลอดโอ้ยน้ำไหลไปเมืองน้ำก่อน
อืม
น้ำบวกนี่
นี่พุ่นนะครับ กำลังงามเลยกำลังแตกขึ้น มื้ออื่นเช้าเนี่ย
คักเลยแล้ว
ตรวจจูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
โจ้โจ้โจ้
งัดเรียบร้อยครับ ใส่กระตายแล้ว
สองสี่มาแล้วมาข้างนี้ก็ยังว่า
ปลาเถิดพ่ออีกแล้วสองดอกว่าซั่น โอ้คือเป็นเมื่อยๆแต่มื้อนี้พี่น้อง ลงไปเบิ่งลงไปเบิ่ง เห็ดขึ้นไหมนี่ ออกเป็นปลาเลยเด้ ไปพี่น้องไปเบิ่งกัน
หนึ่งสองสอง มันหัวไก่
ผมท่านได้พอจะบอกด้วย หาบ่หมานคือเข้า รุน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 
นี่ไหม คนดอกนึงนี่สอง
โจยางมาไม่โจ
เดี๋ยวมันใส่
ยังครับ เหมือนเสาบานพอดี
ขึ้นไปพุ่นก่อนขึ้นไปพุ่นก่อน ไปหาพุ่นก่อน
กำลังอยู่
เก็บเอาทั่ว
ตอนเจ็บงัดเลย
โอ้ยมึงปลาหนึ่งก้อนเถอะนั่นเลยหาจู
ออกอยู่บ่
แต่ใครเห็ดละโงกตัวนี้อือ เป็นโล ยางได้เป็นโล พ่อแม่พี่น้องครับโอ้ดอกแรกแหกหมานครับ พอเขาแยกเทียเนี่ย เบิ่งดู หยาดอีคือกินคือเก่า
โง่เลยโจ้
อืม เดี๋ยวห้อยเขางัดเอาไปแล้วดอกหนึ่ง นี่ครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมให้ตายเถอะ มันหมานครับ โอ้เมื่อเอินเสาเนี่ยพึบแท้นี่ จวดจวด ไปหาดอกต่อไปเฮา สงสัยครูมันเขย่าไปแล้วนี่แหละคนบ่มีครูจังซี่แหละก็พ่อดอกเดียวคือเก่าครับ <laughs>
คนไหนคนไหนเอาล้วน
น้ำมันพัดมา
คนที่ตามเกียร์พวกไหน
เบิ่งเสียงเอื้องดูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอื้องห้องคักห้องแน่ครับ
มันก็มีดอกตรงนี้
ฝนตกมื้อเช้านี่บอกยางแห้งเลย นำมาจากตีหาฮอดสองสามโมงครับ ก็จะได้เก็บเห็ดระโงกกัน โมครับ
เดี๋ยวให้มันออกหน่อย
สาเถิดมันก็โมงัดเลย เจพรนี่เดี๋ยวพี่ ละมาก
งามหมด
งามอยู่
อยู่บ่ เฮ้ยเฮียให้น้ำมากันเลยเนาะความหมายนะ
อืม
ดอกมันออกน้ำเกลือนี่ดอกเดียว แต่ถ้าเก็บตกไปเรื่อยๆครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับ โอ้มัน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  ลองดูลองดูลองดูครับ ลองดู ไข่หนึ่ง สอง สามครับ สามไข่ลองดูโอ้กำลังเริ่มออกครับมัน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  หนึ่ง สอง สามครับ สามไข่ครับสามไข่ สี่ไข่ครับสี่ไข่โอ้มืออื่นเศร้านี่พึบแท้พี่น้อง เชื่อผมบัว สี่ หาครับ หาไข่ครับ หกไข่ครับ โอ้โห นี่คนนะเลี้ยงเออเฮ้อ โอ้ คักขนาดคักขนาดหกไข่ หาอีกบ้างเนาะ หกไข่ มีอีกบ่ ผมก็ไข่เบาสารคามอีกสองก็เป็นแปด <laughs> อันนี้ก็หยอกหยอกเลย ขำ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  มื้อเช้ามานี่ขึ้นอีกแท้นี่ โอ้หมานหมานครับ ไม่ลืมเก็บใส่กระตาตัวละ โอ้หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก คันบ่เก็บนี่ก็เสียดเข้าคือเก่าครับ เราต้องจำใจเราต้องเก็บเอา ในใจอยากถ่ายอั่น ดอกที่มันพูรูพิลีขึ้นแล้วให้มันจุ่มๆ สวยงาม ไฟบังคับคันเราบ่เก็บโอ้นี่เสร็จเขาหมด ไปหาปลาอื่น มันมันพอเข้าแล้วครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับพี่น้อง
มันก็จังมือ
เจพรมาพออีกพออีกแล้ว
จังมือเขาได้เฮ็ด คือจังมือเขาได้เฮ็ดปวกนี่เนาะนี่ดอกนึงนี่
โอ้สองดอกไงครับ
นี่ดอกนึง เนี่ยดอกเพิ่นก็พอเอา
โอ้สุดยอดกำลังแตกขึ้นครับ
งาม อืม
เมื่อแรงเนี่ย
เรียกเรียกเรียกกัน
โอ้โหเห็นตีสองตีสามนี่สุดยอดแท้
เออ
ปลาเถิดไข่พาดเนี่ย ไข่พาดนี่ถือว่า
ต้องไล่ไป
พลาดมาหันเลย
ต้องไล่ไปเป็นปีเลย
ถือว่าพลาด
เออออกสองสามมือทำนั่นนะเฮ็ดละโงก เจพรหาหมันก็มูครับพี่น้อง ย่างกับปลาเถือดท่านได้พ่อจักดอกอยู่
นี่แม่นมืดเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ ใส่ได้นี่พี่ สองสี่แม่
พ่อน่ะเออ
นี่เด้
พ่อน่ะ
นี่แม่นมืดที่นี่เห็นบ่นั่น
นี่ขนาดน้องย่างไก่ได้นี่พี่น้อง
เห็นละโงก
ปล่อยอยู่คนเดียวครับ ปลาเถือดยังเงือดเลย
มึงแม่แม่เลี้ยง เลี้ยงใส่ใบใหม่มันสิบ่คือนี่ขาน้อยๆก็แม่นหมดเลย
เออ ไปไปเอาไปหากัน อื่นนี่ขึ้นโคกแท้พี่น้อง พลาดบ่ได้พลาดบ่ได้บ่นอนมื้อนี้สอดแจ้งครับ ชม ลองดูครับ
เพื่อไปขึ้นมาเนาะ
พ่อ
ตาขึ้นมาเนาะ
หมาไอ้
เบิ่งดูครับ
เป็นหมู่กันค่ะ
เจออยู่คนเดียวครับเจพรครับ ไปเบิ่งกระตาเห็ดครับ
เสียงทวน
เออเบิ่งดูพี่น้องสิเต็มตาเลย นี่เป็นโลครับ
ไล่สดยามนี่นะ
เหมือนแต่ไอ้ครูหรอคุณครูมาวันเสาร์พอดีโอ้ย
อืม
เป็นจังบุญเดี๋ยวว่าอะไรตัวก็จะถึงมา มันถึงลงตัว
หาต่อไปเฮาหมานบ่เนาะมื้อนี้ พอเจพรอยู่คนเดียวครับ ยังไปใช้กับพ่อ เออคนหมาน
โอเคเด้อ
เอาละครับบ่าวสารคามพ่อสองไข่ครับ โอ้กำลังพ่อ พ่อกับพ่อน้อยโพดเขาพ่อเป็น สิบยี่สิบดอกของพ่อสองไข่ใช่ไหม โอ้สองไข่เขาบ้านไข่เจ้าของ แม่นเห็ดระโงกบ่ล่ะเออแม่นอยู่ โอ้ยมื้ออื่นนี่โจมขึ้นตุปุตะปิเอ้ ของป้าหกหก ต่อไปเฮาความหวัง มันต้องมี มันต้องเป็นวันของเราสักวัน ครับได้ช็อตเด็ดครับ
ซอสเด็ดเด็ดอีหลี
โอ้หมานก็มูครับ
ยังงามเลยเอ้ย
ลองดู จักดอกกัน
หกเจ็ดดอกนี่เอานะจู
เจ็ดดอก
เห็ดหมูโซ่มันก็ได้พอดีนะมันผล
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เจ็ดดอกพี่น้องลองดูขอถ่ายรูปจัก สามสี่นาที ยังไปใช้กับพ่อเห็ด
ตาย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 เราไปนอนไปอัดหมอเม็ดใบจะเข้าอีกคนอีก
เจพรครับ
ไปไปได้ไปนอนเลยแล้วเธอจะไปใกล้ใส่เอานอนไปเลย
อืม
มาตีสามกับตีห้าไปเลยตัว
หนึ่งครับพี่น้องครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ดอกที่เจ็ดงัดแล้ว
ป๋า มันไฟหนึ่ง
เห็ดละโงกขาวขาว
พูดข้างนอกพี่นะ
โอ้ช็อตเด็ดเลยเอางัดงัดงัด
กลับมาดู
งัด
มันไฟหนึ่งโจ้ ขอไปเอาคน
เออ
แปดไปแปดไป
ให้ปลาเถิดงัดรถ
ป๋าเถิดลงมาแล้วขอไปเอา
โอ้เบิ่งเจพรได้เต็มกระตาพี่น้อง
โอ้ ยดอกกำลังน่ารักครับ ตาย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 โอ้ยมีคนบ่ได้นอนดอกนี้
เต็มกระตาเบิ่งดู
เอ้า ไข่
อืม
เออเราก็อีได้คือเฮานี่ล่ะ
เออมึงดู เบิ่งกระตาครับพี่น้องมันมัน บ่ได้นอนหรอกมื้อนี้
อืมบ่ได้นอนบ่ได้นอนไปไปดอกพูดอีก เออเออเอาไว้หันก่อนอึงนะเอาแต่อึง
เออ
อยาก โจ้สองดอก
เจพรนนอีกสองดอก
เจ็ดแปดเก้า
เก้าดอกปลาเดียวครับพี่น้องโอ้หมันคักหมันเนี่ย ปลาแตกครับปลาแตก
โจ้ไปคนดอก
ขุมทรัพย์ใต้ดิน ตาแต่ไทยเลยบ่ได้เฮ็ดนะพ่อ
บ่ต้องเอาดอกนี้เอายอดไหลก็พอแล้วเห็นได้
ไหลในคนเบิ่งสองสามร้อย
มันถึงไหลสดแล้วก็กินน้ำนิดเดียว
ปลาเถิดอีกแล้วครับปลาเถิด
ดอกเดียว
ใส่ครับได้บ่ พี่น้องครับ สัมพี่ท่านผู้ชม โอ้เครื่องกระตา ได้เอื้องพร้อม
ครับ
ขนาด ตาอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านดงหนองไผ่
บ้านดงผมอยู่บ้านแม็กดำ ใกล้ๆกัน มา อัดพร้อม เฮ็ดลงช่อง YouTube พร้อมครับ พี่น้องครับพี่น้องไฟควงหายอีกแล้ว วันก่อนมีดหายครับ มันวัน นั้นหมวกหายวันนี้ไขควงหายครับ หายอย่างดีอีกจักหน่อยเดี๋ยวผูกคอไว้ ท่านผู้ชมครับขุมทรัพย์ใต้ดินครับโอ้ พอเขาเนี่ยหมานหมาน ละโงกกำลังแตกครับคุณนะอีกสามไข่ โอ้หมานแล้วบ่าวสารคามมื้อนี้ มีแต่พี่พรได้บางนึงนี่ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เมื่อกี้ได้อีกสามดอกหกเจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้าดอกสิบดอกวะ แปดสิบสองสิบสามดอกคนนี้ เอ๊ะ เอ๊ะนี่มันขาด อืม ใบไม้กับบังซังมัน นี่ครับ โอ้ได้กำหนึ่ง มันหมัน ว่าแต่จะบ่หมันน้ำเขา พี่น้องครับ
เราก็มันเป็น
สรุปผลงานครับ โอ้โหบ่ธรรมดาได้อยู่คนเดียวครับมาอยู่คนเดียว เครื่องกระตาอดหลอดสองกิโล หนึ่งของครับผม โอ้ แจ๋ว ไปน้องครับลาไปก่อนครับพ้อกันรอบเดียวครับตีสาม บ๊ายบาย see you again.